ย้อนปมอื้อฉาวเป๊ก สัณชัยทำภรรยาน้ำตาตกมีคนอยากแทนที่ธัญญ่าเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักสามีภรรยาที่มีกระแสข่าวให้แฟนๆได้เห็นอยู่ตลอดสำหรับคู่ของดาราสาวคนดังอย่างธัญญ่าธัญเรศกับสามีหนุ่มไฮโซเป๊ก สัณชัยที่ล่าสุดทั้งสองคนได้มีโอกาสร่วมกันออกรายการหม่อมถนัดแดกและเปิดใจถึงเรื่องราวชีวิตคู่ในมุมที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนถึงเรื่องราวความรักสุดทรหดซึ่งมีช่วงหนึ่งที่ธัญญ่าเผยถึงเรื่องสาวๆของสามีว่ามารู้ตอนคบกันว่าพี่เป๊กไปจีบเพื่อนธัญญ่าจีบหลายคนมากผู้หญิงที่เข้ามาคุยกับพี่เป๊กคือจีบเขาไปหมดแต่เราไม่รู้มารู้ทีหลังธัญญ่าบอกอีกว่าหลังแต่งงานอยู่กันดีๆไม่นานแต่ถูๆไถๆมาสิบเจ็ดปีมันไม่น่าจะรอดเลยเขาเปลี่ยนไปหลังมีลูกทางด้านเป๊กยอมรับว่าจริงๆคนมันจะรู้เมื่อสายเมื่อเราเสียเขาไปแล้วเพิ่งมารู้ว่าเรามีเมียที่ดีแล้วทำอะไรพลาดๆไปมันแก้ไขไม่ได้เพราะมันสายไปแล้วอันนี้ยังโชคดีที่ธัญญ่าให้โอกาสตอนแต่งงานอายุสามสิบเอ็ดกำลังกรัดมันเรามีเมียเป็นดาราด้วยโน่นนี่นั่นทำให้เรามีชื่อเสียงก็ยิ่งทำให้มีคนเข้ามาเยอะก็มีเรื่องที่ผิดพลาดมาเยอะๆประเด็นคนที่เป็นข่าวธัญญ่ายอมรับโกรธตอนนั้นตอนนี้เฉยๆวัยมันต่างกันทุกๆอย่างยังโทษพี่เป๊กไปยุ่งอะไรกับเด็กผู้หญิงที่เข้ามาก็รู้เป๊กมีธัญญ่าอยู่เป๊กพูดแทรกว่าอยากจะมาเป็นที่หนึ่งแทนไงเคยรู้สึกผิดไหมทำอะไรไว้กับธัญญ่าเป๊กบอกว่ารู้สึกผิดต้องขอโทษเขาที่ผ่านมาผมก็จริงๆเคยไปบนดอกไม้หมื่นดอกพระตรีมูรติขอให้มาดีกันตอนทะเลาะกันเลิกกันถ้าผมไม่มีธัญญ่าผมก็น่าจะมีวันนี้ลำบากธัญญ่าให้โอกาสตลอดจบเริ่มใหม่เราเป็นแบบนี้กันมาหลายรอบถึงวันนี้ผมก็ไม่ได้มีอะไรแบบนั้นไม่ได้คิดจะมีอีกมีอะไรที่อยากจะพูดกับธัญญ่าแล้วยังไม่เคยพูดอยากขอโทษเราเข้าใจเขานะที่ผ่านมาเคยเห็นเขาร้องไห้ฟูมฟายทำไมทำอย่างนั้นทำไมทำอย่างนี้อยากขอโทษทั้งหมดที่ทำมาแต่วันนี้ก็นะขอโทษแหละจากนี้ไม่มีแล้วไม่มีไม่เอาแล้วน่าเบื่อผมพอแล้วผมผ่านมาเยอะมากมากกว่าผู้ชายทั่วไปจริงๆถึงวันนี้รู้สึกว่าเมียเราสุดยอดแล้วเรื่องกิ๊กกักที่จะเป็นข่าวแบบที่ผ่านมาผมคงไม่มีแน่นอนผมไม่ทำแบบนั้นดีกว่าจะยังคิดมากขึ้นให้เกียรติเขามากขึ้นดูแลลูกกันไปอยู่ช่วยกันทำงานหาเงินขอขอบคุณข้อมูลจาก โซเชียลนิวอัปเดต ดอท คอม ขอบคุณค่ะ